แต่ละคนน่ะไม่มีใครที่เขา อะไรอ่ะ ที่เขามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาแบบใส่ร้ายหมอบีนะ ดิฉันรู้สึกแบบนั้นน่ะ ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องมาใส่ร้ายหมอบี ไม่มีความจำเป็นจะทำไปเพื่ออะไรไม่ทำไปเพื่ออะไรไม่ทำหรอกว่ากันไปตามหลักฐานเถอะแค่นั้นแหละ ว่ากันไปตามหลักฐานเถอะหลักฐานมันว่าไงก็ว่าไปตามนั้น แต่อยากจะพูดแบบนี้ว่า แค่ข้อมูลที่มันมีอยู่ตอนนี้เราก็สามารถตั้งข้อสงสัยต่อตัวของหมอบีได้แล้วมันมากพอแล้ว ไอ้แค่ดิฉันถามคุณสองข้อที่คุณยังที่เป็น FC อ่ะที่ยังไม่ตอบดิฉันเนี่ย มันก็เพียงพอเป็นความชอบธรรมเพียงพอแล้วที่จะให้เราตั้งคำถามต่อตัวของหมอบี ตั้งคำถามเพื่อให้เขาออกมาชี้แจงหรือพิสูจน์ คำถามเรื่องที่ว่าทำไมหลวงพ่อถึงให้ปิดบัญชี หลายคนยังไม่รู้อ่ะ ก่อนที่จะมีข่าวเนี่ยคุณรู้เรื่องที่ว่าหลวงพ่อให้ปิดบัญชีกันไหมดิฉันถามหน่อยสิ ถ้าไม่มีเรื่องเนี้ยพวกคุณรู้ไหม อ่ะถามก่อนคนที่เป็น FC หรือคนที่ติดตาม คุณคิดว่าไม่ใช่คุณคิดว่าสิคุณรู้ไหมก่อนหน้านี้คุณรู้หรือคุณได้ข่าวมาไหมว่าหลวงพ่อเคยประกาศที่ไหนไหมว่าห้ามหมอบียุ่งเกี่ยวกับเรื่องของวัดอะ ใช่ใช่ไม่รู้เลยไงประเด็นคือไม่มีใครรู้เลย ไม่มีใครรู้เลยถ้าไม่มีเรื่องนี้แดงออกมาเราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เหรอมันมีเรื่องที่หมอบีเข้าไปหาหลวงพ่อ หรือหลวงพ่อเริ่มเห็นอะไรบางอย่างที่มันน่าสงสัย ก็เลย สั่งไม่ให้หมอบีเปิดบัญชีอันนี้ หรือสั่งให้หมอบี ปิดบัญชี ถ้าไม่มีข่าวแบบนี้เราไม่รู้เลยนะและเราก็จะยังคงมีความเชื่อมั่นว่า สำหรับดิฉันนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวดิฉันยัง คงมองตามความเข้าใจก่อนหน้านี้ว่า หมอบีเป็นลูกศิษย์คนสนิทของหลวงพ่ออันนี้ความเห็นของดิฉันเองนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริง ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะเป็นความเห็นเพราะอะไรเพราะว่าภาพที่หมอบีพยายามเอาไปโปรโมทหรือเอาไปลงหรือหมอบีอาจจะไม่ได้โปรโมทเองแต่คนข้างนอกเห็นน่ะเวลามีงานที่หมอบีไปรับใช้หลวงพ่อ ไม่ว่าทั้งถอดรองเท้าให้ถือรองเท้าถอดรองเท้าให้หลวงพ่อถือรองเท้าให้หลวงพ่อถือขันน่ะ ถือขันประจำหลวงพ่อขันหรือบาตรเขาก็ไม่รู้มันจะมีอยู่อันนึงนั่นน่ะ ขันทองเหลืองนั่นน่ะ ถือเป็นคนที่สามารถถือขันให้แทนหลวงพ่อได้เนี่ย คนปกติทั่วไปทำแบบนั้นไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้มีความแบบ ที่แบบว่าหลวงพ่อท่านเมตตามากๆเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ถึงกับเข็นรถเข็นใช่เข็นรถเข็นให้อะไรให้เนี่ยเอาแล้วถ้าไม่ได้สนิทเลยไม่ได้อะไรเลยเป็นแค่คนนอกอ่ะ เป็นแค่คนนอกตามคำพูดตามคำอ้างว่าเป็นคนนอกไม่ใช่คนของวัดเป็นแค่คนนอกที่เข้ามาทำจิตอาสาเท่านั้นเป็นคนนอกอ่ะดิฉันรู้สึกว่าแต่ภาพที่มันพยายามโปรโมทมาก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ไงมันไม่รู้แหละจะโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอ่ะภาพที่มันออกมาในสื่อสาธารณะอ่ะผู้คนเขาเชื่อใจหมอบีถามว่าทำไมหลายคนเขาเชื่อใจหมอบีเขาไว้ใจหมอบีก็เพราะเขาเห็นภาพที่หมอบีมีความสนิทสนมกับหลวงพ่อนั่นแหละ คนเขาไว้ใจอ๋อเขาสนิทกับหลวงพ่อนะเห็นเขาเข็นรถเข็นให้หลวงพ่อโอ้โหดูภาพนี้สิน้ำตาไหลเลยเนี่ย โอ้คงรักหลวงพ่อมาก รักหลวงพ่อมากเทิดทูนหลวงพ่อมากถอดรองเท้าแล้วก็ถือรองเท้ามาไขว้หลังไว้ ไม่ยอมวางรองเท้าหลวงพ่อเลยเป็นความเคารพศรัทธาอย่างมากหลวงพ่อท่านก็คงเมตตาหมอบีอย่างมากที่สุด เห็นปะล่ะ พวงมาลัย พวงมาลัยของคุณแพรรี่คุณแม่และคุณแม่สามีมากๆค่ะคืออะไรคะคุณแม่และคุณแม่สามีมากๆค่ะท่านเอาไปไหว้ด้วยนะคะ คืออะไรคะ ใช่ใช่ นั่นแหละภาพไง ภาพของคนข้างนอกอะเวลามองเขามองแบบนั้น ใช่มันภาพแล้วคนจะให้คนคิดเป็นอย่างอื่นนะดิฉันว่ามัน มันยังไงยังไงอยู่ มันยังไงยังไงอยู่ ไม่คุณก็ลองคิดตามไปตามที่ดิฉันคิดได้ ใช่ปะล่ะ ถ้าว่าถามว่าทำไมหลายคนถึงไว้ใจหมอบีก็เพราะว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยทุกคนก็ไว้ใจเพราะว่าหมอบีพยายามไม่ใช่หมอบีพยายามที่เดี๋ยวจะไปใส่ร้ายเขาภาพที่มันออกมามันเหมือนว่า มีความใกล้ชิดมากๆมีความใกล้ชิด มีความใกล้ชิดไง คนก็เลยไว้ใจอ๋อถ้าทำกับหมอบีเนี่ยถึงหลวงพ่อแน่นอน ทำกับหมอบีถึงวัดแน่นอนถึงหลวงพ่อแน่นอนดูสิดูภาพที่ มีความใกล้ชิดขนาดนี้เป็นลูกศิษย์ที่มีความใกล้ชิดใช้คำแบบนี้แล้วกันเป็นลูกศิษย์ที่มีความใกล้ชิดมากๆมีความใกล้ชิดมากๆ มีความใกล้ชิดมากๆ ใช่ปะล่ะ คนก็เลยกล้าที่จะโอนเงินเข้าไป ก็เพราะว่าภาพที่มันถูกนำเสนอในสื่อนี่แหละ ใช่มันภาพมันดูน่าเชื่อถือไง ภาพที่ออกมามันดูน่าเชื่อถือไง บางเรื่องหลวงพ่อก็ไม่ได้รับรู้ เขาน่าจะไม่รู้นะที่ฟังจากรายการนะคือ น่าจะรับรู้เพียงแต่ว่าไม่ได้รับเงิน รับรู้แต่ไม่ได้รับเงินหมายความว่ายังไงก็คือหมอบี ขออนุญาตหลวงพ่อเข้าใจไหมรับรู้กับไม่ได้รับเงินรับรู้แต่ไม่ได้รับเงินมันไม่เหมือนกันนะ ที่ดิฉันพยายามจะฟังจากที่ในรายการวันนี้นะคือ หลายโครงการ หมอบีขออนุญาตหลวงพ่อทำ และหลวงพ่อน่าจะเห็นด้วยว่าโครงการมันมีประโยชน์ไปทำอันนู้นอันนี้ ก็หลวงพ่อก็อนุญาตทำไปเหอะลูกทำไปอะไรอย่างเงี้ยทำไป นี่ดิฉันคิดเอาเองนะ แล้วหมอบีก็ทำแล้วหลวงพ่อก็ไม่ได้รับรู้นอกคือรับรู้แหละว่าทำแต่ไม่ได้รับรู้รายละเอียดไม่ได้รับรู้ จำนวนเงินรับรู้ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ รับรู้แค่ว่าจะทำโครงการหมอบีแจ้งจะทำนู่นนี่นั่นนะครับหลวงพ่อนู่นนี่นั่นเพราะว่า <laughs> ประมาณและ หมอบีก็ไปดำเนินการทำนู่นทำเสร็จแล้วหมอบีก็สรุปเองรวบรวมเงินเองแล้วก็ โอนเงิน ไม่โอนเงินก็เอาเงินไปมอบให้ไม่รู้ว่าทั้งโอนทั้งมอบหรือเปล่านะคะให้กับโครงการที่ขออนุญาตกับหลวงพ่อถ้าเป็นโครงการแบบนี้คือเงินไม่ได้ไปถึงวัดเลยไม่ได้ไปที่วัด เพียงแต่ว่า ขออนุญาต ใช้บัญชีใจฟ้า ในนามของหลวงพ่อ แต่ว่าเอาเงินไปบริจาคให้กับที่อื่นองค์กรอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัด ประมาณนี้นะเท่าที่ฟังดู จะมีบางโครงการที่หลวงพ่อไม่รู้เรื่องเลยหรือลืมขออนุญาตหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ อันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบ ก็ต้องให้หลวงพ่อชี้แจง ก็ต้องให้หลวงพ่อชี้แจง สายไหมลูกหยีคือมึงจะบอกอะไรเนี่ยคำว่าวัดเยอะมากที่หมอบีบริจาคคือมึงจะหมายความว่ายังไงกูไม่เข้าใจ ช่วยพิมพ์ให้ยาวๆกว่านี้คือมึงจะมา defend แทนหมอมึงจะมา defend ตัวหมอบีใช่ไหมว่า เขาเป็นคนดีอย่างนี้เหรอหรือว่าอะไร มันไม่ได้เกี่ยวว่าบริจาคมากหรือบริจาคน้อย ตาแย้มอ่ะทำโครงการตั้งเท่าไหร่มึงไปดูตาแย้มวัดไร่ขิงนอน บริจาคเป็นร้อยร้อยล้าน เข้าโครงการ100 ล้านแต่ไปให้ผู้หญิง300อันนี้พูดถึงเคสตาแย้มมันไม่ได้เป็นความชอบธรรมว่า บริจาคให้หลายวัดทำบุญหลายที่ ลุงแย้มเนี่ยบริจาคเป็น100 ล้าน แต่เอาไปให้ผู้หญิง300 ล้าน มึงก็ต้องตื่นก่อน มึงก็ต้องตื่นก่อน เข้าใจความหมายไหม อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่า ยกตัวอย่าง ให้ฟังเฉยๆว่าการไปทำบุญหลายที่บริจาคหลายหลายครั้งมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าเขาจะถูกหรือเขาจะผิดมันคนละส่วนกันถ้ามีเงินใครก็ทำได้มึงจะบริจาคไปตั้ง100 วัดมึงก็บริจาคได้แต่คำถามคือบริจาคครบถ้วนตรงไปตรงมาหรือเปล่า คำถามมีเงินทอนไหม มีเงินทอนไหมแค่นั้นเลยถ้าไม่มีก็โอเคดี แจ๋วเลิศประเสริฐศรีแต่ถ้ามีเงินทอนเนี่ยไม่ได้เลย คำถามคือมันมีเงินทอนหรือเปล่าเพราะอย่างหลายๆเคสที่โดนจับโดนสึกกันไปมันมีเงินทอนไง มันมีเงินทอนไง ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการทำความดีทำอะไรไม่ปฏิเสธเลยเขาทำจริงแต่คำถามคือทำแล้วทุกโครงการมันดันมีเงินทอนไง ทุกโครงการมันดันมีเงินทอนไงที่มันโดนจับกันเนี่ยที่พระโดนจับสึกกันเนี่ยเพราะพระดันมีเงินทอน เงินโยมญาติโยมเข้ามาบริจาคมาเงินเข้าวัดอะไรมีอยู่500 ล้าน มีอยู่500 ล้าน มึงแบ่งไปทำบุญสักล้านหนึ่ง มึงแบ่งไปทำบุญสัก100 ล้านไม่ใช่ล้านหนึ่งแบ่งไปทำบุญสัก100 ล้านอีก400 ล้านมึงเอาไปแบบสำราญปนเปื้ออย่างเงี้ยมันไม่ถูก มึงต้องมีสมองให้เยอะก่อน โอ้ยจะโทรมาทำไม กดตะกร้า เฮ้ยเหนื่อย ติ่งบอกเขาก็ต้องหักค่า <laughs> อ่ะ พูดเรื่องหักค่าดำเนินการอ่ะโอเคอ่ะค่าดำเนินการ มีคนบอกว่าหักค่าดำเนินการความหมายคือได้แจ้งไหมว่าจะมีการหักค่าดำเนินการ และค่าดำเนินการที่หัก เกี่ยวข้องกับการดำเนินการจริงหรือไม่อย่างไร น่ากลัวนะคำว่าค่าดำเนินการนี่โคตรน่ากลัวเลยนะ ได้แจ้งไหมต้องแจ้งก่อน ต้องแจ้งหักเองก็ไม่ได้นะ หักเองก็ไม่ได้ หักเองไม่ได้นะคะเพราะถ้าสมมุตินะถ้ามันเป็นเคสที่ เวลาคุณรับบริจาคคุณบอกว่าทำบุญกับวัด 100% หรือทำให้เข้าใจหรือทำให้ผู้อื่นเข้าใจว่าเป็นการทำบุญอย่าง 100% ไม่ได้แจ้งว่าอ๋อมีหักค่าดำเนินการนู่นนี่นั่นหรือไม่ได้แจ้งหรือ หักแล้วก็ไม่ได้มาแจ้งว่า หักไปในส่วนนั้นส่วนนี้ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ค่าดำเนินการคือค่าอะไร ไม่ได้ เข้าใจเปล่า มันต้องแจ้ง มันต้องแจ้งหรือหลวงพ่อรู้ไหมว่าหรือหลวงพ่อรู้ไหมว่าทุกครั้ง หรือหลวงพ่อรู้ไหมว่าทุกครั้งมีการหักค่าดำเนินการ แล้วขอใบมีคนบอกว่าขอใบเสร็จค่าดำเนินการด้วยว่ามันส่วนไหนบ้างที่ว่าค่าดำเนินการส่วนไหนบ้าง ส่วนไหนบ้าง ที่เป็นค่าดำเนินการ ก็ต้องตอบสังคมให้ได้ค่ะแค่นั้นเอง ก็ต้องตอบสังคมให้ได้ค่ะ โอเคดำเนินการก็ดำเนินการไม่ว่าหรอกก็ต้องตอบสังคม แล้วก็บอกว่าบ้านรวย แล้วก็บอกว่าบ้านรวยอย่างนั้นอย่างนี้รวยมาก ปราบผีทีได้หลายล้าน แต่พอมาทำโครงการมีค่าดำเนินการทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไง หรืออะไรหรือไม่เข้าใจ <laughs> ก็เห็นบอกให้วัด 100% เนาะบางอันก็เห็นบอกให้วัด 100% เนาะ ก็บอกว่า 100% น่ะ 100% ก็เท่ากับไม่มีค่าดำเนินการสิ ไม่รู้นะคะไม่รู้นะต้องรอดูต่อไป ไม่รู้ต้องรอดูต่อไป นะ มีคนบอกว่า100 <laughs> มีคนบอกว่า 100% ของเราไม่เท่ากันใครบอกอีกล่ะหล่อนบอกเองอะสิ 100% ของเราไม่เท่ากันกดตะกร้าก่อนทุเรียนทอดก่อนกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้าทุเรียนทอดก่อนจ้า กดตะกร้าทุเรียนทอดก่อนโอ้ยดูกันนะเรื่องชาวบ้านฟังกันดีเนาะ 2,000 3,000 โอ้ยแต่พอขายของดูกัน200กดตะกร้าก่อนทุเรียนทอดเนี่ยกินได้ก่อนจะทำบุญกับคนอื่นนะหาอะไรอร่อยกินกันบ้าง กดกดกด อันนี้250กรัมค่ะเป็นทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียม ไปไปอึ้งทุกเรื่องนั่นแหละเล่าใหม่ได้ไหมครับเพิ่งมา กดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้าก่อนเลยไป 2,000 กว่าคนเนี่ยช่วยก่อนให้มันมีแรงก็มีกำลังใจพูดอีกยาวดื่มน้ำก่อนพูดอีกยาว <laughs> พูดได้อีกเป็นชั่วโมงอ่ะเพราะว่ากว่าจะถึงจุดหมายปลายทางประมาณ1ชั่วโมง กดตะกร้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะพูดถ้าไม่มีใครอุดหนุนไม่พูดแล้วเพราะว่าถือว่าไม่มีน้ำใจ มันต้องช่วยกันก่อนตะกงตะกร้าเนี่ยมัน ตะกงตะกร้าตะกงตะกร้ามันต้องช่วยกัน พวงมาลัยทุเรียนกวนหมดแล้วค่ะปิดรับออเดอร์แล้วทำไม่ทันมันต้องเกือบ 3,000 พวง และแอดมินก็ไม่ยอมบอกดิฉันด้วยนะเมื่อวานมันปิดรับออเดอร์ดิฉันก็ขายฉ่ำเลย ในโหนกระทรงกระแสลงคลิปฉ่ำสรุปมันบอกว่าทำไม่ทันปิดรับออเดอร์แล้วดิฉันก็โพสต์ได้อย่างดี กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลย ถวายหลวงพ่อกับถวายวัดเหมือนกันไหมไม่เหมือนค่ะถ้าเป็นเคสอื่นๆไม่เหมือน ถ้าเป็นเคสอื่นๆไม่เหมือนเพราะว่าถ้าถวายหลวงพ่อนั่นแปลว่าถวายส่วนตัว แต่ถ้าถวายวัดนั่นแปลว่าถวายเพื่อ ส่วนรวมเพื่อวัด เพื่อกิจการทุกอย่างที่วัดดำเนินการอยู่ คนละส่วนกัน ไม่ อะไรนะคะ คนละส่วนกัน ไม่เหมือนกัน ใช่ถ้าถวายหลวงพ่อก็คือ เป็นการถวายส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าถวายวัดนั่นแปลว่าถวายเพื่อส่วนรวมหรือเพื่อกิจการ ทั้งหมดที่วัด ทำอยู่1 บาท ก็คือเงินทำบุญ ไป <laughs> ไม่ยอมพี่นะ ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าเขาถวายหลวงพ่อเขาไม่ได้ถวาย แต่ยิ่งพูดอ่ะคำพูดมันจะมัดตัวเขานะอันนี้ไม่ได้อันนี้พูดด้วยความหวังดีกับหมอบีนะว่ายิ่งพูดเยอะหรือยิ่งพูดอะไรที่มันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันจะยิ่งมัดเขาเพราะว่าการที่เขาบอกว่าเขาถ้าอ้างว่า เนี่ยเป็นการถวายหลวงพ่อไม่ได้ถวายวัดมันก็จะต้องมีการย้อนกลับไปดูโครงการรับบริจาค เก่าๆที่เขาเคยทำว่า ไอ้ที่เขาชวนคนทำบุญเนี่ย ว่ามันมีโครงการ ทุกโครงการน่ะเป็นการพูดถึงหรืออ้างถึงชื่อของหลวงพ่ออย่างเดียวหรือมันมีการอ้างถึงหรือพูดถึงวัดด้วย แค่นั้น แค่นั้นเลย ไป สั่งแล้ว2ขอลองชิมก่อนได้ไหมขอบคุณนะคะ เนี่ยช่วยดิฉันอุดหนุนก่อนแล้วดิฉันจะได้ ช่วยให้ดิฉันจะได้ไม่ได้ดิฉันจะได้ช่วยดิฉันจะได้มาชวนทุกคน ตั้งคำถามกันแล้วก็นะช่วยกันคิดและวิเคราะห์กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา อย่างดิฉันน่ะอย่างดิฉันไม่ได้วอรี่อะไรนะดิฉันไม่ได้แบบอะไรหรอกเพราะดิฉัน ไม่บริจาคอยู่แล้ว เพราะดิฉันไม่บริจาคอยู่แล้วดิฉันพูดตรงๆเลยไม่ถ้าทำบุญไปทำด้วยตัวเองเลย ไม่บริจาค โดยเฉพาะ ไอ้หน่วยงานอะไรต่างๆและที่เกลียดอีกอันนึงคืออีพวกชอบที่อยู่ในห้างนะไม่ทำเลย อีพวกที่ชอบไปอยู่ในห้างเนี่ยอีมูลนิธิต่างๆที่มึงเอาสัตว์ไปขังกันอยู่ในห้างเนี่ย ชอบเอาสัตว์ไปขังนะแล้วก็แบบเอาสัตว์ไปอยู่ในห้างเพื่อชวนคนไปดูแล้วเสร็จแล้วมันจะมีบูธอยู่ข้างๆบริจาคช่วยอันนู้นอันนี้ไม่ทำเลย ไม่ไว้ใจอันนี้พูดได้ในฐานะประชาชนไม่ไว้ใจ เงินกูไปถึงสัตว์หรือเปล่าก็ไม่รู้ มีแบบมีหลายโครงการด้วยนะมีหลายโครงการให้ เลือกด้วยโอ้วิ่งตามยิ่งกว่า วิ่งตามยิ่งกว่า
อะไรนะบริจาคต้องมีขั้นต่ำด้วยนะ
ใช่ไหม
ใช่บริจาคต้องมีขั้นต่ำ
แล้วต้องมีขั้นต่ำด้วยนะไม่มีขั้นต่ำก็ไม่ได้ ไม่มีขั้นต่ำก็ไม่ได้ต้องมีขั้นต่ำด้วย มันต้องมีขั้นต่ำด้วย ต้องมีขั้นต่ำด้วยนะ ไม่มีขั้นต่ำก็ไม่รับต้องเลือกเอาเลยเพราะว่าเขาจะมีเซตให้เลือก จะทำบุญยังบังคับอีก มีเซตให้เลือกใช่อันนี้ เข้าโครงการนี้ไหมคะอันนี้ดิฉันโบยให้ตาอย่างเดียวเลย ตามึงช่วยเขาหน่อย <laughs> โอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่สะดวกใจค่ะทำบุญกับหมาแมวที่บ้านดีกว่าได้บุญเหมือนกันเพราะว่าที่บ้านมีแมว3 ตัว 4 ตัวค่ะตอนนี้มีที่บ้านทำบุญทุกวันค่ะเพราะว่าเลี้ยงแมว4 ตัว หมาอีก2นะคะทำบุญทุกวันอยู่แล้วอยู่บ้าน <laughs> ทำบุญทุกวันอยู่แล้วค่ะอ๋อพี่คุณพี่ดิฉันทำบุญทุกวันอยู่แล้วค่ะที่บ้านก็มีแมวค่ะไม่จำเป็นต้องทำกับที่อื่นนะคะหมาอีก2ค่ะ นะคะ ปกติทำอยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ กดตะกร้านะคะกดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้า กดตะกร้าหน่อยค่ะขอบพระคุณทุกคนนะคะทุเรียนทอดทุเรียนทอดกดตะกร้าหน่อยทุเรียนทอดกดตะกร้าหน่อย ช่วยกันนะคะทุเรียนทอดกดตะกร้าหน่อย ทำบุญกับพระในบ้านซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อแม่กินดีกว่า ซื้อข้าวซื้อน้ำให้พ่อให้แม่กินดีกว่า บนโลกนี้มีใครมีพลังวิเศษไหมดิฉันไม่ค่อยเชื่อนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่มิจฉาชีพ ส่วนใหญ่ที่อ้างว่าตัวเอง มีพลังวิเศษแบบนั้นแบบนี้สุดท้ายแล้วดิฉันเห็นเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคุณจะเชื่อคุณก็เชื่อไปอาจจะมีจริงก็ได้แต่ดิฉันไม่เชื่อ ใครมาคุยกับดิฉันแล้วเริ่มแบบมีมิติพิเศษ มีมิติพิเศษเริ่มไม่ใช่คนปกติธรรมดาดิฉันไม่คุยด้วยเลยถ้าคุยธรรมะคุยธรรมะในแง่ของการดับความทุกข์ค่ะในการแก้ปัญหาชีวิตจะคุย ดิฉันสนใจธรรมะในมิติเดียวก็คือธรรมะในมิติของการ จัดการความทุกข์กับการแก้ไขปัญหาชีวิต ธรรมะต้องมีประโยชน์ในการทำให้ชีวิตเรามันดีงามขึ้น ไม่ว่าในแง่ของจิตใจไม่ว่าในแง่ของความเป็นอยู่ธรรมะต้อง support เรา ในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตเราไม่ได้ไป support เราในเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราธรรมะต้องไม่ใช่เรื่องที่ว่าทำให้เราแบบ สามารถสื่อกับวิญญาณได้คุยกับวิญญาณอะไรมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันไม่ใช่เรื่องของเราค่ะมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้มองก็ไม่เห็น ธรรมะต้องไม่ใช่เรื่องของการที่ เราเป็นตัวแทนในการที่คอยรับให้ใครมากระซิบข้างหูเรา แล้วเราก็มาเอาสิ่งนั้นมาบอกมากล่าวไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วธรรมะต้องเป็นสิ่งที่ ตัวเราก็เข้าใจได้คนอื่นก็เข้าใจได้ไม่มีใครเป็นผู้วิเศษไปกว่าใครทุกคนเป็นแค่เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ธรรมะต้องทำให้เราเป็นแค่ เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเห็นไหม ใช่ไหมเวลาเราท่องบทแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน อะไรวะไอ้ตาเขาว่าอย่างไงนะ
เดินมาถามธรรมะ
อะไร